สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ เช้านี้คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆที่นี่ค่ะ บริเวณโรงแรมสุพิชา จังหวัดภูเก็ตค่ะ เช้านี้กับบรรยากาศสดใสสดชื่นกันนะคะ คณะของเราก็ลงกันมาบ้างประมาณหาบรรยากาศสวยๆ ถ่ายภาพในบริเวณโรงแรมก่อนที่เราจะไปรับประทานอาหารเช้าที่ห้องอาหารนะคะ ตอนนี้คุณครูก็ขอซึมซับเก็บบรรยากาศสวยงามภายในโรงแรมก่อนนะคะ เอาไปฝากเพื่อนๆ เพื่อเป็นตัวเลือกในการมาเที่ยว ภูเก็ตค่ะ เราไปเคลียร์อาหารกันก่อน ตอนนี้เราก็เข้ามาในห้องอาหารของแกรนด์สุวิชาโรงแรมในจังหวัดภูเก็ตนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะว่าอาหารต่างๆนั้นมีอะไรบ้างค่ะ บรรยากาศภายในห้องอาหารเช้านี้
พนักงานใหม่ค่ะพนักงานใหม่นะคะ
ค่ะ
สนใจ
ค่ะ กำลังฝึกงานใช่ไหมคะ
ฝึกงานค่ะเก้งกังค่ะ
ค่ะ อ่านี่ออกมาแล้วค่ะ นี่ผ่านค่ะ
สองแผ่น
นี่ให้ผ่านนะคะ นี่ให้ผ่าน ตอนนี้เดี๋ยวก็จะเข้าไปเป็นพนักงานตัวจริงเลยนะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ค่ะกำลังฝึกงานกันค่ะ
เช้าค่ะ
มื้อเช้า
เจอมะเขือยาวผัดนะคะ
ค่ะ
ไข่ดาวค่ะ
ค่ะ โรงแรมอะไรคะ โรงแรมอะไรคะ
สุพัชชา
สุพัชชา อาหารเช้าที่สุพัชชาอยู่ภูเก็ตนะคะ ตอนนี้เราพักอยู่ที่ภูเก็ต ทานอาหารมื้อเช้าด้วยกันนะคะ
ยกอร่อย
อืม นะของครูก็จะเดินทางออกจากโรงแรมสุพิชาภูเก็ตก่อนนะคะ แล้วเราก็จะไปเจอกันในคลิปหน้าจะไปนั้น จะไปไหนนั้นติดตามค่ะ ถ่ายรูปกันก่อนนะคะ นี่บรรยากาศบริเวณหน้าของโรงแรมสุพิชาจังหวัดภูเก็ต เราจะไปขึ้นรถกันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังโหลดกระเป๋าค่ะ
มีอะไรแจกมั่งคะ
ทุกท่านครับจะจะเห็นใช่ไหมว่าทุกบ้านทุกหลังเลยจะมีส่งไปตัวค้างคาวตรงนี้
อย่าอย่ามี
นะครับทุกหลัง
สัญลักษณ์ค้างคาว
ใช่เนี่ยเห็นทุกหลังเลย อันนี้อันนี้จะตรง
เอาเข้าไปเลยเข้าไปเลย
อันนี้คล้ายๆเหมือนโรงเตี๊ยมเลย
ใช่ครับ อ่าที่ผมบอกว่าค้างคาวนี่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  นี่นี่ตรงหน้าต่างที่เป็นแบบรูปค้างคาวบอกว่าหงอทางสีก็คือเห็นสังเกตไหมครับตรงเนี้ยเขาเนี่ยจากจากบ้านฝั่งนู้นมาถึงเนี่ยยาวประมาณห้าฟุต
ให้หมอตาสี
อ่าโง่โง่คาสีเออผม
หมอก็ห้าไงฮะ
ออกสำเนียงว่าเออโง่ห้าเนี่ยเวลาฝนตกปุ๊บเขาก็จะเดินตรงกลางมันจะไม่
มีกันศาสตร์
อืม อืม ประตูของเขาจะเป็นช่อง นะคะคุณครูก็เข้ามาสู่ชิโนโปรติสนะคะ ในเมืองภูเก็ตเรียบร้อยแล้ว เราก็มาร่วมชมบรรยากาศพร้อมๆกันเลยนะคะ กับที่นี่ค่ะ บรรยากาศรอบๆของคุณครูเป็นไงคะ นี่งามมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปถ่ายภาพร่วมกันนะคะ
วิ่งไม่ทัน
กลับซอยนี้นะเวลากลับกลับซอยนี้นะครับจะเดินทะลุไปถึงวัดนะครับรถเราจอดที่เดิมนะโอเค
เอานี่ปล่อยแล้วเหรอ
เปล่าครับเดี๋ยวใครจะเดินซ้ายเดินขวา หลบหลบรถด้วยนะมอไซค์ด้วยนะ
นี่เราก็จะมาถ่ายรูปกันตรงนี้นะคะ ซึ่งเราก็จะเห็นตัวเองด้านหลังในกระจกนะคะ อืม นี่นี่ค่ะ นิดนึงนะคะ นุ่งผ้าถุงนุ่งผ้าถุง ขอบคุณค่ะ โอ้ยน่ารักน่ารักเห็นไหมนุ่งปาเต๊ะด้วย
โอ้โหใส่ชุดสวย
ซอยรมณีค่ะ ซอยรมณี เราจะเข้าออกทางนี้นะคะ ซอยรมณีค่ะ
แล้วก็ถ่ายรูป
น่ารักมาก อันนี้เช่าชุดหรือชุดตัวเองคะ อ๋อ เยี่ยมมากค่ะ จุดนี้เดี๋ยวคุณครูจะถ่ายรูปให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ว่าจุดนี้ก็งดงามใช้ได้ งามเหลือเกินค่ะ นี่กำลัง action นะคะ ช่างภาพก็เต็มอกเต็มใจถ่ายให้พวกเราอย่างดีเลยนะคะ ตอนนี้เรียกกันแบบ เอ่อลูกค้าเอ่อนั่นมากเลยนะคะ แน่นหนามากเลยนะคะค่ะคุณครูก็จะโพสต์ไปรอบๆนะคะ ก่อนที่จะกลับไปยังซอยโรมานีค่ะ มาตอนนี้นะคะ คุณครูจะขอปิดคลิปในการพาเพื่อนๆมาร่วมสัมผัสบรรยากาศภายในชิโนโปรติส ภูเก็ตค่ะ ค่ะ บ๊ายบาย